สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับแนวทางการพัฒนาของโกวเซ้มฟาร์มนะครับ ก็ ที่ลูกเกิดโกวเซ้มฟาร์มออกชนนะครับตัวที่ติดตาเซียนตอนนี้มีหลายตัวนะครับ ก็หาคู่เกิดเจอ6ตัวนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีคู่เกิด เจ้าทองเหม็นคู่เกิดเจ้ากองโจรคู่เกิดเจ้าแดงมหาเฮง คู่เกิด เจ้า มหาสมุทร คู่เกิดเจ้าฟงหวิน คู่เกิดเจ้าอาราเล่นะครับ ตัวเมียชุดนี้ผมจะผสมเจ้าแชปนะครับ นะ ก็ตัวเมียชุดนี้คู่เกิดแข้งดีทั้งนั้นนะครับผสมเจ้าแชป ก็จะได้ฟาร์มไวของเจ้าแชปนะครับฟาร์มใบฟาร์มไวแล้วก็แผ่ตีนะครับ ชุดนี้พอได้ตัวเมียออกมาเราจะเอามาเติมเบอร์แข้งครับอีกก็คือจะไปผสม เจ้าเคแมนนะครับ ผสมเจ้าเคแมน นะจินตนาการของผมชุดนี้ก็คือแข้งดีตีก่อนนะครับแข้งดีตีก่อน ก็ฝากติดตามนะครับจินตนาการชุดนี้นะครับ คิดเอาไว้ จากนี้นะครับจากนี้ไปเป็นปีนะ ไปเป็นปีฝ่าจะได้ ลูกเคแมนบวกแชป คู่เกิดตัวเก่งนะครับ นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับนะก็ชัดเจนทำให้เห็นเน้นลูกเกิดที่นี่โกวเซ้มฟาร์มครับขอบคุณมากครับ